ช่วงหลังๆนี้นะครับเราก็ได้เห็นสงครามของแต่ละฝ่ายมาบ่อยมากขึ้นนะครับ ฝั่งนี้ก็ไม่พอใจฝั่งนั้น ฝั่งนี้ก็ไปถูกกับฝั่งนี้แล้วก็พากันเกลียดอีกฝั่งนึงกันไปนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งนะครับ นอกจากการตีต่อยกันแล้วเนี่ยครับก็คือการเลิกใช้สินค้าของกันและกันนะครับ และช่วงหลังๆนี้เราก็ได้ยินมาบ่อยนะครับว่าพี่จีนเนี่ยเขาพยายามจะหลีกเลี่ยงการพึ่งพาโลกตะวันตกให้แบบได้มากที่สุดก็ว่ากันได้นะครับ และทางด้านเทคโนโลยีเองนะครับ เราก็ได้ยินทั้งหน่วยประมวลผลหลัก ซี พี ยู และก็หน่วยประมวลผลกราฟิก จี พี ยู ของทางจีนเข้ามาบ่อยมากขึ้นนะครับ ทางฝั่ง ซี พี ยู เองนะครับ แบรนด์ที่เราพูดถึงกันบ่อยๆนะครับ ก็คงจะเป็น Loongson นะครับ L O N G S O N นะครับ อ่านว่าอะไรไม่แน่ใจนะ มีคนคอมเมนต์มาบอกผมแล้วนะ ผมก็ยังอ่านไม่ถูกอยู่ดีนะครับเอาเป็นว่า Loongson แล้วกันนะครับ ว่ากันไปตามนั้นนะครับ อันนี้นะฮะเราก็ได้ยินข่าวมาบ่อยๆ เพราะว่าเขาชอบเคลมนะครับ เขาชอบเอาประสิทธิภาพของเขาเนี่ยไปขิงนะครับ ไปสู้กับ Intel ไปสู้กับ AMD ซึ่งเป็นโปรเซสเซอร์จากโลกตะวันตกนั่นเอง หลักๆแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้จักแบรนด์ Loongson นะครับนี่ต้องบอกไว้ก่อนว่าเขาเป็นผู้ผลิตโปรเซสเซอร์สัญชาติจีน ซึ่งก็มีการทำตลาดทั้งในกลุ่ม พี ซี Consumer ทั่วๆไปนะครับ แล้วก็กลุ่มเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับ แต่ว่า พี ซี Consumer เนี่ยก็อาจจะไม่ได้เน้นการทำตามบ้านสักเท่าไหร่นะครับ แต่ล่าสุดนี้นะครับเขาบอกมาว่าไอ้ Micro Architecture หรือสถาปัตยกรรมย่อยอันใหม่ของเขาเนี่ยครับ มันทำประสิทธิภาพในส่วนของ ไอ พี ซี Instruction per Cycle ได้ใกล้เคียง AMD Zen สาม และก็อาจจะแรงกว่า Intel Willow Cove หรือ Gen สิบเอ็ด เล็กน้อยด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ไอ พี ซี Instruction per Cycle คืออะไรนะครับ มันก็คือจำนวนชุดคำสั่งที่สามารถทำได้ต่อ cycle หนึ่งนะครับ พูดง่ายๆนะครับว่า ซี พี ยู ตัวหนึ่งเนี่ยมันจะแรงไม่แรงมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าค่า กิกะเฮิรตซ์แรงหรือว่าสูงเพียงอย่างเดียวนะครับ คุณเอา ซี พี ยู สองตัวที่มีค่า กิกะเฮิรตซ์ สี่ กิกะเฮิรตซ์มาเท่ากันเนี่ย ตัวไหนที่มีค่า ไอ พี ซี หรือ Instruction per Cycle ที่ดีกว่า ก็แน่นอนว่า ซี พี ยู ตัวนั้นจะต้องแรงกว่าในกิกะเฮิรตซ์ที่เท่ากัน ฟังมาถึงตรงนี้น่าจะพอเข้าใจแล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วคุณก็น่าจะรู้นะครับว่า ซี พี ยู รุ่นใหม่ๆเนี่ยมีค่า ไอ พี ซี ที่ดีกว่า ซี พี ยู รุ่นเก่าๆ เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้นะฮะเขาเคลมมาว่าภายในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยครับเขาจะสามารถทำประสิทธิภาพได้สู้กับของ AMD Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย จี และก็ Intel Core ไอ เซเว่น หนึ่งหนึ่งหกห้า จี เจ็ด ได้เลยนะครับเอ่อโปรเซสเซอร์รุ่นใหม่เนี่ยครับที่พูดถึงนะครับมันใช้ชื่อว่า Godson สาม เอ หกพัน นะครับเป็นชื่อที่บอกเลยนะครับว่าตั้งมาได้มากนะครับไม่น่าจำเลยสำหรับคนทั่วๆไปนะครับแต่ก็เดี๋ยวก่อนคุณจะเข้าใจเองว่าทำไมเขาตั้งชื่อแบบนี้นะครับเล่ากันต่อนะครับเขาทดสอบในโปรแกรม cross platform หลายตัวนะครับและเขาบอกว่าประสิทธิภาพในส่วน single thread เนี่ยใกล้เคียงกับของ AMD และก็ Intel ที่ว่ามาเมื่อกี้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ไอตัว Microarchitecture ตัวนี้รหัส แอล เอ หกสี่ นะครับ ทาง Loongson เขาได้ออกแบบมาในรูปแบบ in-house นะครับ พัฒนาบนพื้นฐานของตัวเอง ไม่ใช่พื้นฐาน เอ็กซ์ แปดสิบหก หรือว่า เอ็กซ์ หกสิบสี่ นะครับ จีนเองเนี่ยมันก็มี เอ็กซ์ แปดสิบหก เอ็กซ์ หกสิบสี่ เหมือนกัน แต่ว่าเป็นของค่ายเซาสินนะครับ อ่านผิดอีกแล้วขออภัยด้วยนะครับ อ่านยากเหลือเกินนะครับ แต่ว่าอันนั้นน่ะเขาจะเน้นตลาดคอน sumer มากกว่า แต่ Loongson เนี่ยครับ เขาจะเน้นทำการตลาดให้กับรัฐบาลของจีน ส่งไปให้ personal computer ที่เป็นการทำงานในวงการรัฐนะครับ อย่างเช่นคอมที่ใช้ระบบราชการของเขา หรือว่าการทหารนะครับ สาเหตุหลักๆที่เขาต้องทำแบบนี้นะครับ เพราะว่าเขาไม่เชื่อใจฝั่งอเมริกานะครับ เขาไม่เชื่อใจ Intel เขาไม่เชื่อใจ เอ เอ็ม ดี นะครับ ว่าจะเอา ฮาร์ดแวร์พวกนั้นเนี่ยมาประมวลผลงานความลับราชการเขาได้ยังไง เขาก็ต้องทำ CPU ของเขาออกมาเองแบบนี้ ใช้พื้นฐานสถาปัตยกรรมของตัวเอง ใช้ โอ เอส ของตัวเองนั่นเองนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่าแบบนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ว่า Loongson เนี่ยเขาออกมาเคลมประสิทธิภาพเทียบกับ เอ เอ็ม ดี เทียบกับ Intel ทำไม ทั้งๆที่มันไม่ใช่ เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับ คุณจะเอาไปรันซอฟต์แวร์ประเภทเดียวกัน ก็เป็นเรื่องที่ทำได้ยากครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่าเขาทำมาเพื่อขิงเฉยๆ